สวัสดีครับ กำลังจัดร้านใหม่อะเนาะ ร้านก็มีคันเบ็ด เป็นคันเบ็ด เด็กนะครับ เด็กผู้ใหญ่ก็ตกได้เนาะแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ร้านเล็กๆอันนี้กำลังทำความสะอาดย้าย ย้ายร้านจากอีกห้องหนึ่งมาอีกห้องนี้ ห้องนี้น่าจะใหญ่จะใหญ่ใหญ่กว่าได้ล็อกหนึ่ง ก็เลยย้ายเดี๋ยวจะหา อุปกรณ์มาลงอยู่ครับ พอแต่ก่อนอยู่ร้านเก่าเนาะมันก็ดูแคบๆแล้วมันดูเหมือนว่าของเยอะ แต่พอย้ายมาร้านเนี่ยโอ้โห กลายเป็นเล็กกันนิดเดียวเองของ แต่เดี๋ยวจะหาเพิ่มเติมมาครับ ก็ดูว่าอุปกรณ์ที่ ขายขายกันก็มี สาย พี เนาะสายเอ็นธรรมดา สายเอ็นโหลด ผมตกปลาผมตกปลา ปลานิลปลาสลิดปลาสายเอ็นโหลด กระชัง แล้วกบยางนะครับ กบยางมีตั้งแต่ราคาสูงสุดนะที่ร้านเนี่ยมีร้อยแปดสิบบาท ต่ำสุดก็ตัวละหกสิบบาท แล้วก็จะมีรอก เพิ่งจะจัดร้านเสร็จครับ